มาเปิดมุมมองของจังหวัดปัตตานีกับเรื่องราวมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้กับรายการปัตตานีบ้านเรา ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาทางสวทปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีคุณฟังคุณผู้ชมครับ สวัสดีวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์อันสดใสนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ผมอยู่กับท่านพลังงานจังหวัดท่านสมนึกสิทธิการณานะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอัศรี
ครับ เป็นครั้งที่สองแล้วนะฮะที่ท่านให้ความกรุณา มาเยี่ยมสวทปัตตานีนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ เป็นอื่นไปไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของราคาน้ำมันนะฮะ แล้วก็ตอนนี้คือหลายคนถามว่าเดือดร้อนไหมเดือดร้อนนะฮะ
ใช่
ถูกไหมฮะ
ค่ะก็ส่งผลกระทบกับราคาของด้วย
ก็ก็ นะฮะ
ค่ะ
อ่ะ ผมเข้าเรื่องเลยนะครับ เอ่อ มติครม.เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ
ค่ะ
สิบเจ็ด ก็คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ก็มี การ ลงมติว่าให้มีการขยายกรอบเวลาลดอัตราภาษีสรรพสามิตสินค้าน้ำมันดีเซล ห้า บาทต่อลิตร นะครับ ต่อเนื่อง สอง เดือน แล้วก็มีผลตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภา คือผ่านมาแล้ว สอง วัน นะฮะ แล้วก็จะไปสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบ เอ่อกรกฎาคมนะฮะ
กรกฎา
โดยมาตรการต่อเนื่องจากการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล ตามกฎกระทรวง เป็นกฎกระทรวงเหรอฮะ
ใช่ค่ะ เป็นกฎกระทรวงของกระทรวงการคลังค่ะ
กระทรวงการคลังไม่ใช่เป็นของกระทรวงพลังงานเหรอฮะ
เอ่อ ถ้าเรื่องภาษีเนี่ยจะเป็นภาษีของ
อ๋อโอเค
สรรพสามิต
ครับ ของกฎของ
ค่ะของกระทรวงการคลัง
ของกฎกระทรวงการคลังนะครับกำหนดพิกัดอัตราภาษีสรรพสามิตฉบับที่
ค่ะ
สิบเก้า ที่เคย ลดอัตราภาษีน้ำมันดีเซล สาม บาทต่อลิตรนะครับ ที่สิ้นสุดไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เพื่อบรรเทาผลกระทบและก็ลด ภาระค่าใช้จ่ายแก่ประชาชนจากสถานการณ์ราคาน้ำมันที่สูงนะครับ แล้วก็คราวนี้เนี่ยคือภาพรวมคือหลังสถานการณ์โควิดคลี่คลาย นะมันก็เกี่ยวเนื่องกับใน เรื่องของเศรษฐกิจโดยภาพรวม แล้วก็การทำมาค้าขายการภาคขนส่งภาคการบริการต่างๆ มันก็จะใช้ทั้งหมด วันนี้ผมไม่ได้เอ่อโอเค ดีเซลเนี่ยเป็นหลักในเรื่องของการขนส่งถูกไหมฮะท่านฮะ
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วแต่ว่าในขณะที่รถบ้านเนี่ยรถบ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็น เบนซินนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมฮะผม ว่าจะอ่านต่อไม่อ่านแล้วเดี๋ยวผมอยากจะคุยกับท่านพลังงาน จังหวัดปัตตานีนะครับว่า จากมติครม.ดังกล่าวเนี่ย มันมี เอ่อมันมีผลดีผลได้ผลเสียอย่างไรและแท้จริงนะฮะแท้จริงณขณะนี้เนี่ย ผู้ที่ต้องดูแลนะครับราคา ต่างๆเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วประเทศไทยของเราเนี่ยเราอยู่ในสถานการณ์แบบไหนอย่างไรเชิญท่านครับ
อ๋อค่ะก็จากที่ สถานการณ์ทั่วโลกนะคะเท่าที่ทราบกันอยู่ตอนนี้มันก็เป็นเป็นเรื่องที่กระทบกันทั่วโลกนะคะว่า
รัสเซียรัสเซียยูเครนเนี่ยนะฮะ
รัสเซียยูเครนค่ะ
ครับ ครับ
ก็กระทบกันทั่วโลกนะคะก็ส่งผลกับราคาพลังงานเพราะว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมันนะคะ
ครับ
ร้อยละเก้าสิบที่นำเข้าในประเทศ
อันนี้อันนี้คือชัดเจนท่านยังย้ำยังชัดเจนนะฮะว่า
อ่า ร้อยละเก้าสิบ
ว่าร้อยละเก้าสิบก็คือเป็นการนำเข้า
อ่าค่ะที่นำเข้าเพราะว่าเอ่อปริมาณน้ำมันที่มีอยู่ในประเทศเราเนี่ยมันไม่เพียงพอกับความต้องการเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ย ประชาชนก็ใช้พลังงานกันเยอะขึ้นนะคะถ้าเกิดย้อนกลับไปก็ ก็ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อย
เนื่องเนื่องจากอะไรถึงใช้พลังงานกันเพิ่มมากขึ้น
ๆมีภาคเศรษฐกิจค่ะก็ในเศรษฐกิจบ้านเราอ่ารวมทั้งในครัวเรือนด้วยนะคะตอนนี้ในครัวเรือนอ่ะอย่างของเมื่อปีเมื่อเมื่อปีเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยจังหวัดปัตตานีเนี่ย
ก็คือแบบ ครับ ครับ
มีการ work from home กันซะส่วนใหญ่นะคะเนื่องจากโควิดนะคะแล้วก็
อ๋อแล้วจะ จะหุงหาอาหารกัน
อีกอย่างอ่าใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเด็กนักเรียนก็กลับไปเรียนที่บ้านกันเกือบหมด
อาใช่ใช่
นะคะ จากข้อมูลปีที่แล้วเนี่ยค่ะเราก็ของกระทรวงพลังงานก็เก็บสถิติอยู่เหมือนกันว่า
ครับครับ ครับ
แนวโน้มของการใช้พลังงานในจังหวัดปัตตานีของเราเนี่ยเป็นยังไงก็พบว่ามันก้าวกระโดดขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจากปีที่แล้วนะคะอันนี้คือในครัวเรือน
ปัตตานีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเราเขาปิดเครื่องจักรอะไรลงก็ไปลดในภาคเครื่องจักรลง
สายพานการผลิตใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่อันนี้คือปริมาณความต้องการการใช้ของคนจังหวัดปัตตานีเองนะคะ
ในรอบปีนะฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้พอไปดูที่อ่าเรื่องของการน้ำมันนำเข้าในประเทศ
ถือว่าในรอบปี ครับ
ตอนนี้ในในน้ำมันนำเข้าในประเทศตอนนี้มันเป็นข้อต่อรองของการทำสงครามเนาะในต่างประเทศว่าจะพยายามลดปริมาณการผลิตลง ลดการผลิตลงแบบผันผวนบ้างเดี๋ยวลดเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวลดเดี๋ยวเพิ่มนะคะจากที่ฟังข่าวพอลดปุ๊บก็มีผลกับราคาและตามกลไกการตลาด
อืมอืมอืม อืมครับ ครับ
นะคะก็ถ้าลดเมื่อไหร่ความต้องการเรา ก็ยังเหมือนเท่าเดิมอยู่อย่างเงี้ยก็ราคาก็ต้องถีบตัวเป็นปกติ
เท่าเดิม ครับ ครับ
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รวมถึงตอนที่ เอ่อพอต่างประเทศเนี่ยเริ่มจบจากโควิดแล้วเริ่มมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจเกิดขึ้น
ครับครับ ผ่อนคลายครับ
อ่าเริ่มมีกิจกรรมเศรษฐกิจเกิดขึ้นและ ก็ ต้องการเอาน้ำมันไปเดินเครื่องจักรแล้ว
อืม
อ่าความต้องการในต่างประเทศก็เพิ่มขึ้นอีกก็ยิ่งเป็นข้อต่อรองให้ให้รัสเซียให้ทางประเทศมหาอำนาจที่มีน้ำมันเนี่ย
ครับ
เริ่มเริ่มที่จะใช้เป็นข้อต่อรองมากขึ้นนะคะอันนี้เรา
ครับ
เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ ที่จะต้องนำเข้าอยู่ดีอะค่ะค่ะก็จะเป็นผลกระทบที่มาจากต่างประเทศมาถึงประเทศเรา
ในโอกาสนี้นะครับ เอ่อผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่าน สมนึกสิทธิการณานะครับ ท่านพลังงานจังหวัดปัตตานีเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้ความกรุณากับเรา อ่า ครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีมติครม.ผมต้อง ต้อง ต้องรบกวนท่านอีกนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชน
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
แล้วก็ข้อมูลที่อยู่ใน ในเพจที่เราไลฟ์กันอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็ ก็จะอยู่เป็นหลักฐานนะฮะ
อ๋อ <chuckles> ค่ะ ค่ะ ได้ ได้ ได้ดู ได้ดูเป็นเป็นเป็นแฟนเป็นแฟนคลับ
ก็จะได้ดูนะฮะก็จะแชร์ต่อไปยังเพจ
สวท ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ <chuckles>
นะครับ ขอบคุณท่านพลังงานจังหวัดปัตตานีเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะกลับมาจะเจอกับรายการปัตตานีบ้านเราใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบนาที วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ